สวัสดีครับ วันนี้มีโอกาสได้มาเที่ยว หาดพัทยานะครับ ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เป็น หาดพัทยาหรือว่าหาดพัทยาใต้นะครับ หรือว่าหาดจอมเทียน วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ เวลาประมาณ เที่ยงนะครับ เที่ยง ขึ้น หาดพัทยาใต้นะครับ หรือว่าหาดจอมเทียนนะครับ เนี่ยดูรอบๆ ฝั่งโน้นก็จะมีอาหารขายนะครับ มีแบบมีเปลให้เช่านั่งฮะ แล้วก็มีขายอาหาร คลื่นก็ปกตินะครับ ไม่ได้แรงมาก แต่ก็มีลมเย็นดีนะ ครับนี่ปลาอะไรเนี่ยขึ้นมา เต็มเลยเนี่ย ปลาเนี่ยฮะ หาดยาวมากนะครับยาวไปนู่น นะครับหาดไว้ เดี๋ยวพาเดินชมหาดครับ นักท่องเที่ยวก็ มีลงเล่นน้ำป่าปลายนะครับ ฝั่งโน้นเล่นน้ำอยู่ เล่นน้ำ เดินไปฝั่งโน้น ใครว่างๆก็มานะครับ พัทยาก็ห่างจากกรุงเทพประมาณ150 โล 150 กิโล ประมาณนั้นนะครับ140 ถึง170 กิโลแล้วแต่ที่นะครับ ถ้าอยู่ฝั่งธนก็อยู่ประมาณ160 กิโล ถ้าอยู่บางนาก็อยู่ประมาณ140 130เดินไปฝั่งโน้นกันครับ กล้องมันย้อนแสงอะครับมันก็เลยมืดหน่อย ทีนี้คนเล่นน้ำเยอะ ก็ใช้เวลาที่นี่ เที่ยวที่นี่ประมาณ1 หรือ 2 ชั่วโมงนะประมาณ2 ชั่วโมงก็จะไปที่อื่น ก็ถึงบ้าน ก็ วันนี้ทั้งวันนะครับวันอาทิตย์ ตรงนี้ที่เขาทำแนวไว้เนี่ยนะน่าจะเป็นแนวน้ำลึกนะเขาห้ามเล่นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ตรงเนี้ยห้ามเข้าไปเล่นนะครับ เหมือนกับว่ามันเป็นแนวน้ำลึกก็แหละผมว่านะ ไอ้ที่เหลืองๆเนี่ย แต่ตรงนี้เล่นได้เลยน่าจะไม่ลึก เขาน่าจะสำรวจมาแล้ว พัทยาหาดจอมเทียนโอ้ลมเย็นดีมากนะ ดูดิดูจากนี่ ไปดูเด็กเล่นน้ำ พาเด็กมาเล่นน้ำก็ต้องดูแลให้ดีนะครับ อย่าไร้ละสายตานะ คลื่นทะเลแรง อำเภอลาบางละมุง พัทยา พัทยาเป็นเขตปกครองพิเศษนะครับ ปลาอะไรเนี่ย ปลาอะไรเนี่ย สนุกใหญ่เลยฝั่งนี้ ฝั่งโน้นเด็กสนุกมากเลยเล่นน้ำเยอะด้วย เนี่ยปลอดภัยไว้สุดที่สุดเลยครับคือใส่ชูชีพเห็นไหมครับใส่ชูชีพเห็นไหม ใส่ชูชีพมาดีเด็กเล่นน้ำนะครับ มีชูชีพมีห่วงยาง นี่เป็นคนไทยไม่ค่อยเห็นต่างชาติเล่นน้ำ อากาศสดชื่นมากครับ อากาศดีมากเลย อากาศดีมากๆ ผมมาเล่นน้ำนะผมมาเดินเที่ยว ชอบมาเดิน คนไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ก็ฝั่งโน้นเห็นไหม เดี๋ยวผมจะเดินไปเรื่อยๆผมจะเดินไปเรื่อยดีกว่า เวลาผมเยอะนะ
อย่าออกไปไกลนะ
ปลา เริ่มเย็นๆคนก็จะลงมาทะเลเยอะก็จะลงมาเล่นน้ำเยอะ ทะเลนี้กว้างใหญ่จริงๆสุดลูกหูลูกตาจริงๆ อากาศดีมากนะครับตอนนี้บอกไว้เลย ไม่แดดมากวันนี้ หาดจอมเทียน มีที่จอดรถนะครับใครเอารถมาก็หาที่จอดได้ข้างทางฝั่งโน้น ฝั่งริม ถนนริมหาดจอดได้นะครับไม่มีเสียค่าจอด ไปเจดีไซน์กันเอาทรายถมกัน โอ้กูคนไทยเว้ยไม่ใช่ฝรั่งเว้ย คนไทยทักผมฮัลโหล ปวดสมองเลยเหมือนฝรั่งขนาดนั้นเลยวะเนี่ย เป็นพวกจีนพวกเนี้ยมั้ง มันเหมือนตรงไหนวะ อย่างนี้แล้วกันครับใครอยากมาเที่ยวก็มานะครับ คนไม่เยอะมากนะหาดตอนนี้หาดพัทยาสวยแล้วนะครับหาดพัทยาน่าเที่ยวแล้ว หาดพัทยาน่าเที่ยวแล้ว ขับรถมานะครับไม่เกิน2 ชั่วโมงถึงพัทยานะครับ